วิบากหมายถึงผลของกรรม ผลของการกระทำที่เราทำไว้ พระพุทธองค์ตรัสว่า ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว กรรมที่เราทำไว้แล้วนั้น ไม่หายไปไหน มันรอเวลาและโอกาสที่จะให้ผลอยู่เสมอ เปรียบดั่งสุนัขไล่เนื้อ มองเห็นภาพพจน์ดี ถ้าสุนัขไล่เนื้อทัน มันก็จะกัดเนื้อทันที แต่ถ้ามันไม่ทัน เนื้อก็รอดตัวไป กรรมที่ทำไว้ มันก็ไล่ตามคนเช่นเดียวกัน เพียงแต่เรามองไม่เห็นตัวเห็นตนเหมือนหมาไล่เนื้อ ถ้ามันทัน ได้โอกาสเหมาะ มันก็ให้ผล แต่ถ้ามันมีเงื่อนไขอย่างอื่นเข้ามาผสมด้วย มันอาจไม่มีโอกาสให้ผล กรรมที่ทำไว้ก็แล้วกันไป ทางพระท่านเรียกว่าเป็นการอโหสิกรรม การทำดีไว้มากๆ นี่แหละที่มันอาจเป็นเงื่อนไข ทำให้กรรมไม่ดีที่เคยทำไว้ ผ่อนแรงหรือหมดแรงให้ผลไปเลย เพราะฉะนั้น พระท่านจึงสอนให้พยายามทำดีไว้มากๆ เรื่องกรรมให้ผลนี้มีเล่าไว้มากมาย ทั้งในคัมภีร์ทางศาสนา ทั้งจากปากของผู้คนแต่เก่าก่อน และแม้แต่ในสมัยปัจจุบันนี้ ชายผู้หนึ่งเล่าว่า มีสองสามีภรรยา ขับรถกลับจากเที่ยวชายทะเล แถวภาคตะวันออก จะหลับในหรืออย่างไรก็ไม่ทราบ รถแฉลบไปชนสะพาน พลิกคว่ำลงข้างทาง หาทางออกไม่ได้ ไฟลุกไหม้เผาคอกตายอย่างน่าอนาถ ทั้งผัวทั้งเมีย ชายผู้นั้นเล่าว่า สองสามีภรรยานี้ มีธุรกิจขายไก่ย่างไก่อบฟาง เกี่ยวข้องกับการฆ่าไก่ เผาไก่อบไก่มานานปี กิจการก็เจริญร่ำรวยดี แต่ผลที่สุดตัวเองก็ต้องมาตายแบบเดียวกับไก่ คือถูกเผาร่างกาย หงิกงออย่างน่าอเนจอนาถ จะเป็นเพราะวิบากกรรม หรือผลแห่งกรรมหรือเปล่า ต้องตรองคิดดู ลองย้อนไปฟังเรื่องสมัยพุทธกาลดูบ้าง มีพระภิกษุ7รูปเดินทางมาจากต่างเมือง เพื่อเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ขณะประทับอยู่ที่พระเชตวัน เมืองราชคฤห์ ในระหว่างทาง ท่านทั้ง7ก็เข้าไปพักแรมในถ้ำแห่งหนึ่ง จู่ๆก็มีก้อนหินก้อนใหญ่ กลิ้งมาปิดปากถ้ำเฉยๆ ท่านทั้ง7พยายามผลักเท่าไหร่ ก็ไม่สามารถผลักออกได้ จำใจต้องอยู่ภายในนั้น ข้าวปลาก็ไม่ได้ฉัน นึกว่าต้องตายเป็นแน่แท้ เหตุการณ์นี้ผ่านไปได้7วัน อยู่ๆ ก้อนหินก็กลิ้งออกจากปากถ้ำเฉยๆ อย่างกับมีมืออันมหึมาที่ไหนมาผลักออก ท่านทั้ง7ต่างก็คลานออกมาจากถ้ำด้วยเรี่ยวแรงที่เหลือน้อยเต็มที ดีใจที่รอดชีวิตมาได้อย่างปาฏิหาริย์ พระพุทธเจ้าตรัสเล่าว่า เมื่อชาติก่อน พวกเธอทั้ง7รูปได้ทำบาปกรรมไว้ จึงต้องมารับผลกรรม อันสมกับกรรมที่ทำไว้ เมื่อถูกถามว่าพวกเธอได้ทำกรรมอะไรไว้ พระองค์เล่าให้ฟังว่า ในอดีตชาติอันไกลโพ้น มีเด็กเลี้ยงโคทั้ง7ตอนโคไปหากินยังที่แห่งหนึ่ง เห็นตะกวดใหญ่ตัวหนึ่ง จึงพากันวิ่งไล่เพื่อจับไปกิน ตะกวดวิ่งหนีเข้าไปยังจอมปลวกแห่งหนึ่ง เด็กเหล่านั้นก็พยายามไล่ให้มันออกมา อย่างไรมันก็ไม่ยอมออก เอาไม้แหย่ก็แล้ว เอาน้ำกรอกก็แล้ว มันก็ไม่ออกมาให้จับ หัวหน้าเด็กเหล่านั้นจึงบอกเพื่อนว่า หาอะไรมาอุดรูไว้ก่อน พรุ่งนี้เราค่อยมาจัดการกับมันใหม่ วันนี้ค่ำแล้ว เด็กเหล่านั้นก็พากันเอาใบไม้มาอุดรูไว้ แล้วก็ต้อนโคกลับเข้าหมู่บ้าน วันรุ่งขึ้น พวกเขาต้อนโคไปหากินที่อื่น ลืมเรื่องตะกั่วเสียสนิท7 วันผ่านไป เมื่อพวกเขาต้อนโคกลับมากินหญ้าอย่างที่เดิม เห็นจอมปลวกนั้นแล้วก็นึกขึ้นมาได้ จึงเปิดรูจอมปลวก เมื่อรูถูกเปิดออก เจ้าตะกรวดที่อดอาหารเป็นเวลาถึง7 วัน คลานออกมาด้วยอาการสั่นเทา ผอมเหลือแต่หนังหุ้มกระดูก พวกเด็กๆเห็นมันแล้วก็เกิดความสงสาร เสียงเด็กคนหนึ่งดังบอกว่า อย่าทำอะไรมันเลย มันไม่ได้กินอาหารจนใกล้จะตายอยู่แล้ว น่าสงสารจัง แล้วพวกเขาก็เอามือลูบหลังมันและกล่าวกับมันว่า เจ้าตะกรวดเอ๋ย พวกข้าขอโทษเอ็งนะ ที่ทำให้เอ็งต้องอดอาหารแทบตาย ตอนนี้เอ็งเป็นอิสระแล้ว จงไปตามทางของเอ็งเถอะ เด็กเลี้ยงโคพวกนั้นกลับมาเกิดเป็นพวกเธอนี่แหละ พระพุทธเจ้าจึงสรุปว่า เพราะพวกเธออุดรูจอมปลวก ทรมานให้ตะกรวดมันอดอาหารถึง7 วัน พวกเธอจึงถูกก้อนหินกลิ้งมาอุดปากถ้ำ อดอาหารถึง7 วัน แต่เพราะพวกเธอเกิดความสงสารไม่ฆ่ามัน ในที่สุด หินก็กลิ้งออกจากปากถ้ำเอง พวกเธอจึงไม่ตาย เรื่องเหล่านี้เล่าให้ฟังไว้เป็นข้อคิด เรื่องกรรมเรื่องเวร อย่าได้ดูถูกเป็นอันขาด พระพุทธองค์ตรัสเตือนไว้ว่า ไม่ว่าจะอยู่ป่า อยู่ซอกเขา อยู่กลางทะเล ไม่ว่าจะเหาะเหินเดินหาวดุจดังนก ไม่ว่าจะไปอยู่ณที่ใดๆ คนเราจะหนีบาปกรรมที่ทำไว้นั้นไม่มี สาธุ สาธุ สาธุ